ครับไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะฮะเป็นการ สร้างบ้านที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยภาคเอกชนนะครับจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง หนุนเทรนด์รักโลกเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ด้วยการนำผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะครับที่ช่วยลดการใช้พลังงาน และลดการใช้ทรัพยากรป่าไม้ เป็นวัสดุในการก่อสร้างยุคใหม่ครับ นี่เลยครับคุณผู้ชมครับนางสาวแพรว วีระปีชาเมธนะครับผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาธุรกิจวีระพาณิชย์ บริษัทจำหน่ายวัสดุก่อสร้างที่อยู่คู่ชาวเชียงใหม่มากกว่า 55 ปีครับ เปิดเผยถึงเทรนด์นะครับวัสดุก่อสร้างยุคใหม่ที่ทุกคนหันมาใส่ใจสิ่งแวดล้อมกันมากยิ่งขึ้น โดยได้นำสินค้าประเภท Green Product ไม่ว่าจะเป็นไม้พื้นผนังต่างๆ ที่ผลิตจากวัสดุที่ไม่กระทบกับทรัพยากรป่าไม้ แต่มีอายุการใช้งานที่คงทนถาวรครับ และวัสดุก่อสร้างที่ช่วยลดการใช้พลังงาน เช่นลดความร้อนในอาคาร โดยไม่ต้องพึ่งพาเครื่องปรับอากาศ รวมถึงโซลาร์เซลล์นะครับที่ใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์นำมาเสนอให้กับชาวภาคเหนือ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยลดก๊าซเรือนกระจกครับ
ทั้งนี้วีระพานิชนะครับยังได้จัดกิจกรรมเพื่อสังคมโดยการมอบสีทาบ้านเพื่อปรับปรุงวัดและโรงเรียนให้กับชุมชนที่มีความต้องการในโอกาสการจัดงานครบรอบ 55 ปี ระหว่างวันที่ 22-23 ตุลาคมที่ผ่านมาที่เซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่ และยังให้คำปรึกษาฟรีแบบครบวงจรกับผู้ที่ต้องการปลูกสร้างบ้านและที่พักอาศัยเป็นของตนเองครับ